สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกเขียนตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เราจะเขียนวันนี้ก็คือตัวเลข 7 นะคะ 7 อาราบิก เดี๋ยวเรามาดูรหัสนะคะว่า 7 อาราบิกมีรหัสอะไรบ้างนะคะ มีเดินหน้าเลาะเส้น แล้วก็ลงเส้นเฉียง หลังนะคะ เลข 7 มีแค่ 2 ตัวนะคะ ง่ายมากเฉียงหลังยังไง เดี๋ยวเรามาทบทวน นะคะ มาทบทวนรหัสกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เดินหน้า อันนี้ ถอยหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเลข 7 มันก็เลยได้รหัสที่ว่าจุด เดินหน้าเลาะเส้น ลงเส้นเฉียง หลัง สังเกตว่า ลงเส้นเฉียงหลังกับเดินหน้าเลาะเส้นเนี่ย สังเกตนะคะว่ามันจะอยู่ตรงกันนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกัน อีกหนึ่งรอบนะคะ จุดนะคะ จุด เดินหน้าเลาะเส้น ลงเส้นเฉียงหลัง สังเกตลงเส้นเฉียงหลังคุณครูจะมีจุดเล็กๆให้เด็กๆนะคะ จะมีจุดเล็กๆให้เด็กๆเด็กๆจะได้เขียนถูกนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆไม่ท่อง เด็กๆไม่ใส่รหัส ถ้าเด็กๆเริ่มผิดทาง ถ้าเด็กๆไม่จุดเดินหน้าเลาะเส้น เด็กๆจะลงผิดทางทันที สมมติเด็กๆไม่ใส่รหัส เด็กๆบอก จุด ถอยหลังลงเส้นเฉียง 7 แบบนี้ได้ไหมคะไม่ได้ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเด็กๆใส่รหัสผิด เลข 7 มันก็จะผิดทันที คุณครูก็เลยต้องย้ำว่าทุกครั้งที่เด็กๆฝึกเขียนเด็กๆต้องใส่รหัสไปด้วยรหัสแรกจุดที่ไหนจุดที่เส้นนี้ นะคะ จุดเล็กๆ จุด เดินหน้าเลาะ เส้น ลงเส้นเฉียง หลังแบบนี้ เลข 7 มันก็จะไม่ผิดทางนะคะ จริงๆแล้วเลข 7 เป็นเลข 7 ที่เขียนง่าย ถ้าเด็กๆใส่รหัสนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะ ฝากผู้ปกครองนะคะ ให้เด็กๆดูคลิป แล้วก็ฝึกเขียนตามคลิปให้ถูกขั้นตอนนะคะ ขอความร่วมมือผู้ปกครองถ่ายคลิป นะคะ ถ้าไม่มีเวลาคุณครูขอแค่1ตัวก็ยังดีนะคะ จะได้รู้ว่าเด็กๆเขียนถูกทางเขียนถูกวิธีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการสอนเลข 7 เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ